จากวันที่ สิบ กรกฎาคมปีที่แล้ว เดินวิ่งปั่นท้าใจงดเหล้าเข้าพรรษาพิชิตเขาพระยาเดินธงซุปเปอร์แม่พ่อพอแล้วเหล้าเบียร์ มาปีนี้เข้าสู่ฤดูกาลสุขปลอดเหล้าฤดูกาลของการดูแลสุขภาพ ในปีนี้พวกเราเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางก็ได้จัดงาน วิ่งพักตับพักตับขยับปอด Healthy Season ในวันที่ สอง สิงหาคม ณ วัดพิกุลทอง ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีผู้เข้าร่วมเป็นน้องๆเยาวชน และประชาคมเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลาง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายรูปเช็คอิน พร้อมเตรียมตัวเข้าร่วมกิจกรรม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เสียงสัญญาณดังขึ้น เริ่มวิ่งได้เลยในระหว่างทางนอกจากพวกเราจะวิ่งและถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศแล้ว พวกเราก็ยังบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะโดยการช่วยกันเก็บขยะตามรายทางอีกด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกา ร่วมพบปะพูดคุย มีตติ้งเล็กๆ พักผ่อนดื่มน้ำดับกระหายที่เดอชองคาเฟ่ ก่อนแยกย้ายก็ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเก็บภาพความทรงจำกันสักหน่อยสุดท้ายขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น สวัสดีครับ
ฤดูกาลสุขปานเหล้า